น้องไอซ์ทำกระทงนะคะ มาทักทายหน่อยค่ะ
ค่ะ นี่นะคะน้องไอซ์ทำกระทงอยู่นะคะ
ค่ะ นี่นะคะ ฝีมือน้องไอซ์เองค่ะ ให้เขาทำเองค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาอันนี้ปักในลูก
ใช่ค่ะ
เอาเข็มอะเสียบลงตรงให้มันไม่ตรงเนี้ย ตรงใบตองข้างใน เออ นะคะ ฝีมือไอซ่านะคะ พาเขาทำทุกปีแหละ
ไม่รู้
แล้วก็จะเป็นฝีมือเป็นผลงานของเขาเองนะคะ นี่ค่ะ
อีกประมาณดอกหนึ่งนะคะ ต้องเลือกดอกสวยๆนะคะ
นี่นะคะ ทำเองนะคะนี่เพื่อนๆ รอดูนะคะ ว่าเขาดูตกแต่งเสร็จนะคะ ขมักเขม้นหน้าดูเลยค่ะ
ไม่น่าเกิด
เดี๋ยว นี่นะคะ น้องไอซ์มาลอยกระทงค่ะ ที่ท่าวัดเทพลีลานะคะ พระอารามหลวงค่ะ น้องไอซ์ในลูกน้อยก็ทำกระทงทำเองนะคะ นี่ค่ะ กระทงน้องไอซ์นะคะ นี่ค่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะ นี่นะคะ คนก็จะมาลอยกระทงเยอะมากเลยนะคะ สวยๆ บรรยากาศลอยกระทงค่ะ นะคะ
กระทงกัน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ ไอ้น้อยดูลูก ว้าว สวยไหมลูก
สวยมาก
นี่นะคะ วันเพ็ญเดือน12
ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้
นี่ไงลูกดูสิคะ สวยเนาะ
วัดเทพลีลาเนี่ยโยม ไม่เหมือนที่อื่นนะ
ไป
เพราะว่าเขาจัด
นี่นะคะ ลอยแล้วค่ะ
ที่
นี่นะคะ คนเยอะมากค่ะ
ทางราชการเนี่ยเขาบอกว่าจัดงานได้ไม่เกินเที่ยงใช่ไหมท่าน คุณโยมตำรวจโยมนะ ในขณะนี้
บรรยากาศนะคะ
บุญกำลังเกิดนะ
คนเยอะมาก
กุศลกำลังบังเกิดนะ
นี่นะคะ
อนุโมทนานะกับคุณโยมที่
ไปเที่ยวงานวัดค่ะ
ร่วมทำกระทงของวัดเทพลีลาพระสงฆ์เองชีร่วมกันจัดซื้อจัดเอามาให้โยมได้บูชาพร้อมกันนั้นก็อนุโมทนากับคุณ
คนเยอะมากเลยค่ะ
มีการ กล่าวคำถวายมีการให้พรเราโยมได้
เอากี่ไม้
หมายก็
เอาโค้กกับสีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าโมทนาก็เป็นบุญบางทีก็เป็น
น้องไอเอาสีอะไรลูก
ในภาคส่วน
ชอบเหรอ
วันลอยกระทงเนี่ย พระจันทร์เต็มดวง
นี่ค่ะของขายงานวัดเยอะมาก
เรามีเมฆมาปิดบัง เอาบารมี
ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
จันเป็นดวงทางเหนือเขาเรียก
โอเคลูก เดี๋ยวกินหมดแล้วก็กลับมาพี่ซื้อเขาพี่เอ่ยซื้อกับพี่เขาอีก
ก๊อปปี้เลย เขาเรียกก๊อปปี้
นี่นะคะ
มีธงที่เป็นเนี่ย บุญที แม่ของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นพระอา
นี่ อันนี้ก็สวยนะ เนี่ย มีหนังกลางแปลงด้วยนะคะ
เขากันไป
น้องไอซื้อลูกชิ้นยักษ์นะคะ
โยมพึงพอใจอันไหนหยิบไปเลยโยม
ไอ้ลูก ซื้อลูกชิ้นยักษ์ใช่ไหม
หยิบไปแล้วก็ใส่สตังค์ลงในบาตร หยิบไปแล้วใส่สตังค์ลงในบาตร
ของกินเพียบเลยค่ะ
ถ้าบาตร พระใส่บาตร500
นี่ค่ะ ขนมเขาเรียกขนมอะไรนะ
ด้านในศาลา
ข
ท่านอาจารย์วีรชาติหรืออาจารย์คิงเนี่ย
นมถังแตกนะคะ น่าทานมาก
วางธงนะตี 4 กว่าๆเนี่ยพระอีกเป็น10โยมเดินไปร่วมกันสวดภาวนา เย็นมาเนี่ย
นี่นะคะ
ภาวนาทำเป็นบุญญาบุญบารมี
กระทงสวยมาก สวยไหมลูก กระทงสวยๆทั้งนั้นค่ะ นะคะ สวยมาก สวยจริงๆ ดูค่ะ ดูค่ะโอ้สวยมาก